คุณต่าย สายธารอดีตคนรักของอ๊อฟ อภิชาติพาคุณแม่สีดาทำบุญครบรอบ สิบหก ปี ต้องบอกว่าจากโลกนี้ไป สิบหก ปีค่ะ หนุ่มอ๊อฟ อภิชาติในอดีตคบหากันกับแฟนสาวต่าย สายธารนั่นเอง ซึ่งก็ต้องบอกว่าหลังจากที่คุณอ๊อฟจากไปอดีตคนรักอย่างคุณต่ายก็ดูแลคุณแม่เปรียบเสมือนคุณแม่คนหนึ่งเลยละค่ะ ซึ่งเรามักจะเห็นโมเมนต์ที่เธอพาคุณแม่ไปทำบุญทานอาหารอร่อยๆเป็นประจำล่าสุด ไอ จี ของคุณต่าย สายธารออกมาเผยภาพเป็นโมเมนต์ที่พาคุณแม่สีดาไปทำบุญให้กับลูกชายเนื่องจากว่าครบรอบ สิบหก ปีนั่นเองค่ะ ได้โพสต์ว่าครบ สิบหก ปีแล้ววันนี้พาแม่ดาไปทำบุญ หวังว่าคนข้างบนฟ้าจะมองเห็นนะ แฮชแท็ก ส่วนคนที่อยู่ทางนี้ไม่ต้องห่วง ฉันดูแลตัวเองอย่างดี เพื่อรอวัน วันที่พบกัน วันที่ฉันได้พบเธอ ทางทีมงานเองก็เก็บภาพมาฝากกันด้วยค่ะ เป็นอย่างไรมาติดตามรับชมกันค่ะ